สวัสดีครับ นี่ผมทำ action ใน PicsArt ไว้หลายอันแล้ว เข้ามาลองเล่นดูได้นะครับ เออ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ action replay replay โอ้ ชื่อแม่งจำผิด อ่ะ วันนี้นำภูมิใจเสนอนะครับ ตัวนี้ครับ ดัดแปลงมาจากของ PicsArt นะ นี่ทำกรอบเป็นแบบ ไอ จี เว้ยนะเพื่อนๆ ลองเล่นดูไหมอ่ะ ถ้าจะลองก็มากดที่เล่นอีกครั้งในรูปภาพของฉันเลย เดี๋ยวผม อันนี้คือที่มานะฮะ เอามาจาก PicsArt แล้วก็มาปรับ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 เอานะครับ อ่ะ เลือกรูป
ฝากเพื่อนๆนะครับกดปุ่ม subscribe นะครับกดปุ่มติดตามนะครับ แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือนจากช่องของผมนะครับ
ถัดไป เอ้ย ได้อยู่เว้ย ใส่กรอบ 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 อันนี้อาจจะขยับขยับมาหน่อย ลดลงหน่อย แล้วก็ไปที่ยางลบนะครับ ระบายให้มันกลับมาก่อน ให้กรอบมันเต็มก่อน แล้วเราค่อยกลับด้านมันนะครับ อันนี้อย่างนี้ แล้วก็ไปที่ยางลบ แล้วก็กดตัวคน อ่า มันก็จะตัดให้นะครับ แต่ว่าถ้ามันตัดไม่เนียนเราก็ตัดเพิ่ม อ๋อ ไม่ใช่ ใช้ยางลบระบาย ประมาณนี้ ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง หารูปที่มันง่ายๆกันนะ อันนี้แม่งหารูปยากเกินไปปะเนี่ย อ่า ประมาณนี้ อย่า อย่างเท่เว้ย โอ้โห ขาเพื่อนผมเละเทะหมด อะไรไอ้ตัวหลังนี่ มีตัวหลังอีกนะ ถูกไปก่อน อีตัวหลังเนี่ยก็คือกรอบข้างหลังเนี่ย ปรับเข้ามาให้มันเป็นกรอบไง ให้มันแบบ เออ ให้รู้ว่ามันเป็นกรอบ ไอ จี เว้ย เนี่ยประมาณเนี้ย อ่า ได้ไหมอ่ะ ยังลบ แตะที่โคนลบมันหน่อย เนี่ยประมาณเนี้ย มันจะเห็นเป็นลายกรอบเว้ย ทีนี้เพื่อนๆก็มาแบบไล่ลบให้มันเนียนๆนะ เออ ไล่เอาเองนะ แตะ ไล่ลบเอาให้มันแบบ เออ ดูเนียนๆหน่อย อันนี้อาจจะเวลาน้อย เออ หาแบบภูกงภูกัน เอ่อ ปากกา ยี่สิบบาทอะ ปากกาเขียนแท็บเล็ตอะ เออ ใช้ได้นะ ประมาณนี้ นี่ เห็นไหม อย่างเท่อะอ่ะ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกัน นะครับ ขาแม่งไม่เนียนเลยเว้ย อ่ะอ่ะพอได้แหละ อ่ะพอได้ปรับอยู่นั่นแหละผม ทีนี้ผมก็เน็กไป แล้วทีนี้ผมก็ใส่เงานะครับ ใส่โบเก้อันไหนเพื่อนๆก็เลือกเอาที่มันเหมาะสม เออ แล้วก็ จะระบายไหม ให้มันอยู่ข้างหลังไหม อ่า เอาให้มันบางๆแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่สไตล์ เออ อันนี้ก็ได้ดูมั่วซั่วดี อ่ะ ถัดไป อ่ะ เปลี่ยนสีผม นี่ อันนี้แม่งโคตรเปรี้ยวอ่ะ ไอ้สีเขียวมันโคตรเปรี้ยวอ่ะ ง้อ อันไหนเลอะๆก็ระบายออกนะครับ อ่ะ ถูกไปแล้วกัน เสียเวลาพอ <laughs> ทำมาดูเป็นตัวอย่าง เสร็จแล้วก็เซฟถัดไปแล้วก็เซฟได้เลยนะครับ แค่นี้ อย่างเท่นะครับ ลองลองไปเล่นดูนะจ๊ะ อ่ะ ดูเสร็จแล้วก็มากดไลค์กดแชร์นะครับ ไอ จี ด้วย JS สิบสี่ Artworks Facebook ด้วย แฟนเพจด้วย YouTube ด้วย JS สิบสี่ Artworks นะครับ ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบาย คลิปนี้สวัสดีครับ